Everyone, today you are going to learn English from Word Game Application for iOS. สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์นะครับจากเกมที่อยู่ใน iOS นะครับ เป็น Word Game นะครับ หรือใครที่ไม่ได้ใช้นะครับ ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ หรือว่า iPhone เนี่ย ลองหาโหลดดูใน Android นะครับ ว่ามีเกมเหล่านี้อยู่ใน Play Store ไหมนะครับเกมแรกที่จะแนะนำนะคือเกม SpellMania นะครับ SpellMania นี่ทั้งหมดนี้เป็น Word Word Game หมดเลยนะครับ Spell แปลว่าสะกดนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับอ่ะลองกดแบบเป็น Free Play ก็ได้นะครับ เล่นอิสระนะครับ อ่ะจะมีตารางมาให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องนะครับ กดเลือก alphabet ต่างๆเนี่ยให้เป็นคำศัพท์ที่มีความหมายนะครับ หรือเราก็ลองดูว่าเราเนี่ยคุ้นๆศัพท์อะไรบ้างอ่ะเช่นอ่ะครูเห็นแล้วนะครับ M A N R man เป็นต้นนะครับ man อ่าอะไรอีกนะครับ L I V E อ่าคำนี้ก็ได้นะครับ leaf อ่าต่อไปคำว่าอะไรนะครับเนี่ยดูลักษณะการกดเล่นนะครับ E A R N earn นะครับ earn แปลว่าหารายได้นะครับ ได้มานะครับ ต่อไปคำว่าอะไร M E D มีไหมอ่าไม่มีนะครับ A M E มีไหมนะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับ G A N ไหมเอามี แต่ไม่รู้ความหมายเหมือนกันเนี่ย ต้องไป search ต่อยอดจากคำที่เราไม่รู้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า lake อ่าเห็นไหม lake อ่าณขณะที่เราเล่นอยู่ในจอนี้นะครับ ใครเห็นศัพท์อะไรเนี่ย สามารถลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ในสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ยการเล่นคือเรากดสามารถกดได้ฟรีได้หมดเห็นไหมการการเลือกเห็นไหมครับ การการเลือกเห็นไหมซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ เนี่ยมุมนี้มุมนี้ได้หมดเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าอ่าเลดก็ได้นะครับ เป็นต้นนะครับอ่าลองเล่นดูนะครับเกมถัดไปนะครับ คือเกม WordWhizzle นะครับ ลองดูนะครับ เกมนี้จะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ คำศัพท์ นะครับในการเรียนรู้คำศัพท์นะครับ เกมนี้ก็จะเล่นไปบ้างแล้วนะครับขึ้นมาเบื้องต้นเนี่ย จะมีคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ ขึ้นมาข้างบนเห็นไหมข้างบนนี่คือ summer นะครับ S U M M E R summer ฤดูร้อนนะครับเราต้องหาศัพท์ที่เกี่ยวกับ summer นะครับเกี่ยวเกี่ยวกับ summer อ่ะเช่นอะไรบ้าง hot อ่าสนุกนะครับเกมนี้ คำว่าอะไรอีก เอา nut นี่ไม่แน่ใจอ๋อ sun sun นะครับ sun S U N sun อ๋อจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายด้วย July อ่าในต่างประเทศเนี่ย July เนี่ยเป็นเดือนที่เป็น ฤดูกาลของ summer นะครับอ่า continue คือดำเนินต่อไป continue นะครับ อ่าดูนะครับคำว่า apples นะครับ apples มีอะไรบ้างนะครับ apples peel อ่า peel ปอก tree ต้นต้น apple ต้นไม้ seed อ่าเมล็ดแล้วก็อะไรครับ core core คือคือแกนแกนมันนะครับแกน อ่า continue นะครับ เล่นเพลินนะเกมนี้จะได้ฝึกศัพท์ด้วยนะครับ plants หรือ plants มีอะไรบ้าง leaf อ่าใบนะครับ root อ่ารากนะครับ นี่อะไร อ๋อ S T M stem ลำต้น อ่าโอเคนะครับอ่าลองฝึกดูนะครับเกมนี้นะครับ อ่าเกมต่อไปที่จะแนะนำนะครับคือเกม Word Search นะครับ Word Search ให้ Word Search นะครับ หาคำศัพท์นั่นเอง ก็สามารถเล่น ฆ่าเวลาได้นะครับ อ่ะพอดีเล่นค้างเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวออกไปก่อนตั้งแต่อันแรกก่อน อ่ะเป็นอะไรเอาคำศัพท์ที่ไม่ยากนะครับ มันจะมีทั้งยากแล้วก็ง่ายเอาคำง่ายๆก่อนเอาเอาลองเอาเป็น animal แล้วกันนะครับเป็นเลือกเป็น beginner นะครับ beginner คือเริ่มต้นเล่นอ่ามีอะไรบ้างลองอ่านนะครับ ape อันแรกนะครับ ape ก็ A A P E R ape นะครับต่อไป bear bear B E A R แนวนอนนะครับแนวตั้งแล้วก็แนวเฉียงนะครับ bear ยังไม่เจอเอา deer ก่อนนะครับ น่าจะจากขวาไปซ้ายด้วยนะครับเนี่ย อ่า S H มัน E P sheep ก่อนอ่า sheep นะครับแกะนะครับได้แล้ว อ่าแสดงว่าจาก ขวาไปซ้ายด้วย นะครับ ต่อไปคำว่า โคอาล่า อ่านะครับ โคอาล่า อ่า worm นะครับ worm swan หรือ swan s อ่า swan deer e e มาแล้วนะครับ อ่า deer อย่างนี้อ่า e deer bear b e a r bear โอ้โหทั้งนู้นเลย แล้วก็ bat b a t อ่า โอเคนะครับ อ้าว มีอีกคำหนึ่งอ้าว O U L well done next game อ่ะก็เป็นสัตว์เหมือนกันนะครับ สัตว์ต่อ ant ape bear bee camel deer parrot อ่ะโทษครับ parrot แล้วก็ swan แล้วก็ worm อ่ะลองหาดูนะครับอ่ะลองดูตามไปเลยนะครับว่าน่าจะเป็นตรงไหนนะครับ แล้วลองอ่าดูจอแล้วก็ลองลองลองขีดตามไปแล้วกันนะครับ Word Game ที่จะแนะนำต่อไปนะครับ คือเกม OneClue นะครับ Crossword อ่าเป็นเกม Crossword นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับเกมนี้นะครับที่เชฟบอลก็ได้เล่นไปบ้างแล้วนะครับอาจจะลองแนะนำดูนะครับเดี๋ยวเราเลือกหน้าเลือกอันนี้ดีกว่า มันจะมีทั้งยากและก็ง่ายนะครับอ่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับอ่า Solar System ด้วยอ่าไหนลองกดเล่นดูนะครับอืมนะครับลองดูอ่า S ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเป็น Solar ไหมลองดูดิ So L A R นะครับ S Y S T E M R นะครับ ก็จะเป็นการทบทวนคำศัพท์นะครับ ในเรื่องต่างๆด้วยนะครับ จะมีทั้งยากและก็ง่ายนี้เขียนว่าเป็นเกี่ยวกับ Solar System นะครับ ระบบสุริยะจักรวาลเนี่ย ซึ่งเราเรียนกันในวิทยาศาสตร์นะครับหลักสูตรในป หก นะครับ เท่าที่จำได้นะครับขึ้นมา V มาก็อะไร Venus นะครับไม่ใช่ V อ๋อ V E นะครับ เป็น U S R Venus นะครับ ต่อไปเป็นอะไรดีอ่ะตรงนี้ไหม M A R S Mars นะครับ Mars ดาวอังคาร ต่อไป อ่ะมาดูตรงคำนี้นะครับ มีอะไรบ้าง อ่า H แน่นอนแล้ว H O T D O G hot dog นะครับ อืม hot dog อ่า hot dog เกมถัดไปนะครับ คือเกม Word Link นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เกม Word Link อ่า นี่เกม Word Link นะครับ กด play เลย อ่า โอเค น่าจะเป็นคำที่ต้องเลือกนะครับ ให้ตรงกับ อ่า จำนวนของตัวอักษรนะครับ M อ่ะ M A N อ่ะ man นะครับ ต่อไป A M M อ่า อีกตัวหนึ่งอะไรครับ N อ่า โอเคนะครับ เราจะได้เป็นการทบทวนคำศัพท์ด้วยนะครับ เกมนี้เหมาะกับคนที่มีคลังคำศัพท์แล้วนะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แต่เราลองสุ่มดูแล้วก็สามารถไปต่อยอดนะครับ หาคำศัพท์เพิ่มเติมได้นะครับ R B E T bet นะครับ T A P อ่ะ T ใช่อ๋อเอาเอาเอาชักเกยังไงแล้วครับเนี่ย อ๋อ B โอเค ใช่ใช่ใช่ B อ่า ต่อไปนะ อ่า ต่อไปนะครับ B L O bro R O B rob B B O R ไม่ใช่ ไม่มี อ่ะ O R all อันนึงอะไร O R B off good อ่า อีกสักตาหนึ่งนะครับ F I L อ่ะ L I F T R lift นะครับ ทิฟมีไหม ไม่มี เห็นไหม อ่ะลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะณขณะนี้นะครับ ในหน้าจอนี้นะครับเด็กสามารถดูตามไปได้นะครับ อีกอีกสามตัวอักษรเนี่ยมันคือคำว่าอะไรบ้างนะครับ ที่มี T มี L มี F มี I นะครับ it อ่ะไม่มีสองกับมันมีสามอย่างน้อย อ๋อ I L F เอ้ย L I F T แล้ว L I T lit อ่ะ lit lit ใช่ lit L I T lit อ๋อ F I T fit อ่าโอเค เบลอไปหน่อยนะครับอ่าโอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับ เกมนี้ เกมถัดไปนะคือเกมคำศัพท์นะครับ Eng Zombie นะครับ Eng Zombie คำศัพท์พื้นฐานที่ควรรู้นะครับอ่าลองมาดูเป็นยังไงหลายเด็กหลายคนน่าจะเคยเล่นกันบ้างแล้วนะครับ เกมนี้เกม Eng Zombie อ่าจะมีคำศัพท์อังกฤษนะครับ แล้วก็แปลเป็นไทยนะครับอ่า start คือเริ่มต้นอ่า star ดาว paint ทาสี eraser นะครับยางลบ สามารถฝึกอ่านได้นะครับ head หัว taste นะครับ ชิม see ดู อ้าว เอ้ยแปลว่ามองอลองเล่นอีกครั้งนะครับ start เริ่มต้น green อ่าเขียว feet เท้า level ระดับ friend เพื่อน never ไม่เคย world โลก ฝึกอ่านได้นะครับ nothing ไม่มี farm อ่า farm rock หิน against ต่อต้าน north ทิศเหนือนะครับ hundred ร้อย smell ดม space อวกาศ ask หรือ ask นะครับ ถาม money เงิน use ใช้ through แม้ life ชีวิต nothing ไม่มี money เงิน cup ถ้วย friend เพื่อน income รายได้ boat เรือ drive ขับ plane ที่ราบนะครับ minute นาที funny สนุก month เดือน clear สะอาด อ้าว เฮ้ย ใส อ้าว ลองดูนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ เกมนี้ก็ฝึกเรื่องของคำศัพท์แล้วก็ความหมายนะครับ แต่สามารถไป search ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ search คำศัพท์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแอป Learn English นะครับ English Pop Quiz นะครับอ่า walking นะครับอ่านี่ก็เป็นคำศัพท์แล้วก็แปลความหมายนะครับ playing อ่าเล่น sitting นะครับ นั่ง eating หรือหรือ eating นะครับก็กิน bouncing อ่า Sleeping
Brushing.
oh brushing
Hugging.
hugging
Standing.
standing
Reading.
reading อ่า
Running.
running นะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ก็ลองดูภาพให้ละเอียดนะครับ running วิ่งอ่า
Crawling.
crawling
Jumping.
jumping อะไรกระโดด
Drinking.
Drinking
Smiling.
smiling อ่ามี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 เวลาจับด้วย
Kicking.
อ่าโอเคอ๋อมันมันจะเป็นเวลาให้จับนะครับอ่าลองดูนะครับลองไปเล่นดูนะครับอ่าเกมถัดไปนะครับคือเกม Lingokids นะครับอ่าลองดูนะครับว่าอะไรบ้างนะครับไม่ยากนะครับ Home
Today is a special day. We are going to bake a delicious treat. Add the ingredients.
อ่านะครับทำอาหาร cooking
Milk.
อ่าฝึกการฟังด้วยด้วยนะครับเป็น listening ได้ด้วย
Mix in butter.
อ่า butter นะครับ
Mix in sugar.
อ่า mix นี่คำว่า mix ใช่ไหมครับ mix คือการผสมอ่า sugar
Mix in egg.
อ่า mix อ่าครับ egg
Eggs. Egg.
เป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างน่ารักนะครับ
In flour.
flour flour นะครับ
Fl- flour. Put in egg.
อ่า egg
Egg. Take the spoon and start mixing.
อ่า take the spoon and mix นะครับอะไรบ้าง
Add your favorite toppings.
อ๋อช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอ่าท็อปปิ้งด้วยนะครับปิ้งด้วยอะไร
Sparklers. Sparklers.
อ๋อ
Sparklers. Sparklers. Umbrella. Lisa.
ท็อปปิ้งนะครับท็อปปิ้ง
Candies.
อ่าก็เราจะได้รู้จักคำศัพท์
Add your favorite
ต่างๆนานาด้วยในในนี้นะครับ
chocolate cookie.
chocolate cookie นะครับ
Candies.
candies
Chocolate.
chocolate อ่าเป็นต้นนะครับอ่านะครับก็เล่นกันต่อไปนะครับคือเกม RuzzleAdventure นะครับ RuzzleAdventure เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ซื้อในแอปต่ออีกนะครับจะไม่เป็นเวอร์ชันเต็มนะครับแต่สามารถเล่นในช่วงแรกๆได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้มีเป็นเรื่องของ search คำศัพท์ด้วยนะครับ เรื่องของตัวเลขไม่ยากนะครับ แล้วก็ศัพท์อื่นด้วยนะครับ มาดูที่คำมีคำอะไรบ้างครับ wood อ่า wood นะครับ n set อ่านะครับ bonus time เกมเหล่านี้ก็เป็นเกมแอปฝึกคำศัพท์นะครับ เราสามารถเล่นในเวลาว่างเพื่อฝึกคำศัพท์ทบทวนคำศัพท์ได้นะครับ นะเซตที่สองนะครับ อ๋อนี่ก็จะเป็น search คำศัพท์เหมือนกัน ลองดูนะครับว่ามีคำอะไรที่รู้จักบ้างนะครับ ในหน้านี้นะครับ ในจอขนาดนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลองเล่นไปพร้อมกันได้เลยนะครับ S I T sit ก็ได้ดูดูทิศทางการ เลือกคำเลือก ตัวอักษรนะครับ นะครับ D R E S S นะ dress ก็ได้นะครับ นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ เกมเหล่านี้นะเป็นเป็นเกมฝึกคำศัพท์นะครับทบทวนศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ วันนี้ก็ขอ แนะนำศัพท์แนะนำแอปพลิเคชันฝึกศัพท์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าพบกันต่อนะครับ สวัสดีครับ